นี่คือแมลงที่อยู่ในเถาวัลย์นะครับ เถาวัลย์หรือว่าเครือเขานะครับ ชาวเมียนบ้านเราก็ชอบกินกันนะครับ แต่มันก็หายากนิดนึงนะครับ
ไฟป่าในเขต
บ้านแล้วก็อืมคั่วทอดทอดกันเลย ยังไม่ใส่น้ำมัน
โลโลดาวดาวนะแต่อีบทาแกงก็ ทุกเดือน โลโลดาวดาวปุ่นตุ๊สวงเมียนยัน
โอ้ปุ๊บปับปุ๊บปับ
โลโลดาวดาวปุ่นตุ๊สวงเมียนยัน
อืม
โลโลดาวดาวปุ่นตุ๊สวงเมียนยัน
ให้แม่ทอดให้กิน อืม
อีบพูดแกง โลโลดาวดาวปุ่นตุ๊สวงเมียนยัน
มันได้ไม่เยอะนะครับ กินคนละคำสองคำก็ยังดีโอ้ใส่เกลือเยอะเค็ม
อันนี้เสียแล้วมันจะเรียกแค่
เค็มไปหน่อย เอาเลย อืม
ว่า อยากเตะ
อืมเก่งอ่ะ หน่อยคะ ตั้งเค็มเนี่ย
ก็ต้องลาวออก
เอาละครับตักออกเลยนะครับผมอืม
อ๋อ อันอย่างเนี้ย
มัมมัม
หอมมากมาก
อ๋อ อ๋อเดี๋ยวตาผมชิมบ้างนะครับผม ดูนะ ใหญ่ๆเลยนะ ก่อน มันไม่สะดวกในการถ่าย ใหญ่ๆเลย ตรงนี้ตรงนี้อืม
โมโม โมโม
เหมือนหนอนไหมเลย อืมแต่หอมกว่า ได้ที่มันได้เยอะน้อยไปหน่อย อย่างน่าดัง
เนี่ยมันติดกันนะ nhung biển khu ở chiều bông mà lại mà bông xuân
这个还该哪巴呢？
อาเต้าไป อาเต้าไปแกะ
ทางว่ากะกางว่าแต่
เนี่ยนี่เห็นมันดำ
โจแต่อย่างตามเนี่ยอ๋อ
มันนี่เห็นมันดำแก
ตาพ่อบ้าง เนาะล้ำก่อน
ดีน้องเก่ง
你还盖着眼巴呢？呢，他崩扁啊！啊！我就接了，裤子差有多头。
อืม เหรอ เดือนจะรอแล้ว
还到，
ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
那咋整了？